สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาวสวนนะครับ วันนี้ พามาชม ต้นทุเรียนนะครับ มาอัปเดตหน่อย ครับหลังจากที่ทางสวนเนี่ยได้แต่งกิ่งครับ ตัดแขนงไปชุดใหญ่ ครับก็ วันนี้ ถือว่าใบเนี่ยกลาง ใบแก่นะครับ เต็มที่แล้วล่ะ ครับก็จะเริ่มจะมีแทงยอดออกมาชุดใหม่อีกแล้วนะครับ ใบก็อาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับ ใบแรกเพราะว่า แต่งใหญ่ไปนิดหนึ่งนะครับ ต้องรอ รอชุดใบอีกชุดหนึ่งที่กำลังจะมานี้นะครับ ก็ น่าจะสวยอยู่ ครับ แล้วก็ช่วงนี้ ฝนฟ้าปิดเหลือเกิน ฮะ เอามาไล่ดูกันนะครับ ตั้ง คลิปที่แล้วเนี่ย ครับตัดแต่งกิ่ง เล็มออกไปเยอะเลยโล่งเลยนะครับ มาดูตอนนี้นะครับเนี่ย ลำต้นก็อวบใหญ่กิ่งก็ แผ่ออกสวยนะครับ ใบก็มานะครับ ยอดยอดที่ตัดไว้ฮะ เนี่ย ก็จะไม่ให้สูงเยอะนะครับ จะไม่ทำกิ่งเยอะ กิ่งเนี่ยคงไม่เกินสิบสี่สิบห้ากิ่ง ครับก็ถ้าดูตามชั้นเนี่ย ชั้นล่างก็สามแล้ว ข้างบนก็สี่เจ็ด ถัดมานี่อีก สี่ก็เป็นสิบแล้วเนี่ย ครับขึ้นข้างบนอีก ก็พอแล้วแค่นี้พอแล้วนะครับ ก็เลี้ยงกิ่งล่างอย่างเดียวก็พอ ให้ลำต้นเขาใหญ่ ความ เอาไว้นี้นะครับสำหรับลำนะ ครับทีนี้ถัดไปนะครับ ก็ จะเล็มแขนงออกอย่างเดียว แขนงคือยังไงคือเล็กๆเนี่ยฮะ ตรงเนี้ย ครับที่อยู่ข้างนี้นะ ก็จะเล็มออกอ่ะก็กิ่ง ที่ สมบูรณ์อยู่ข้างนอกแขนงที่นอกก็ก็จะไม่ไม่เล็มแล้วนะครับ ก็จะเลี้ยงไว้แล้ว เอาเฉพาะแขนงออกนะ แล้วก็ ดึงมาใหม่นะ ใบชุดนี้อาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่า มือหนักไป มือหนักไปหน่อยคลิปที่แล้ว หนักเลย ต้องรอใบอีกชุดหนึ่ง ครับเริ่มสวยเริ่มทรงแล้ว ทีนี้แค่ยืดกิ่งครับผม นำมาฝากเพื่อนๆนะฮะเดดรับชมกัน ว่า มันเป็นยังไงอัปเดตเป็นยังไงบ้างนะครับ เพิ่งเจอแดดช่วงบ่ายนะฮะ ช่วงเช้านี้ฝนตกหนักเลยนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ ขอคำว่าสวัสดีครับ